สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมพามาเที่ยววัดหวัยมงคล อำเภอหัวหินนะครับ จังหวัดประจวบ ตอนนี้ก็รู้สึกจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับพี่น้องวัดห้วยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ผมมาเที่ยวข้างหลังนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างหน้า บริเวณนี้เป็นข้างหลังวัดจะมีสระ เลี้ยงปลาครับ ลมเย็นดีครับพี่น้อง มากับ เด็กๆแล้วก็พาตายายมาเที่ยวด้วยครับ ผ่อนคลายช่วง หลังจากโควิด แล้วก็มาผ่อนคลายครับพี่น้อง ข้างบนนั้นจะเป็นพระพุทธรูป เด็กๆชอบขี่ควายนะควายรูปปั้น พี่ข้าวเขาชอบ ตาก็สนใจถ่ายรูปใหญ่ครับ ครับรูปปั้นควาย คุณยายนั่งบนรถไม่ลงครับ ตากับเด็กๆมาถ่ายรูปใหญ่เลยครับพี่น้อง ชอบเปลี่ยนบรรยากาศ พักผ่อน คลายเครียดครับ มีเป็ดด้วยพี่น้องมีเป็ดด้วย มีเป็ดน้ำมีตัวหนึ่งพี่น้องเป็ดเทศ นี่ครับพี่น้องเป็ดเป็ดเป็ด สวยงามมากครับเป็ด คอเขียวเลยครับ ตรงนี้เป็นสระนะครับพี่น้อง นะครับเด็กๆกับนางเอก ดูบรรยากาศดูครับ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างหลังวัดห้วยนะพี่น้อง จะมีรูปปั้นครับตรงนี้ เอาไปเลี้ยงไหมพี่ข้าวเอาไปเลี้ยงสักตัวไหม
<laughs>
<laughs>
ไปกันเถอะ
ชอบไหมชอบไหม
จ้า
ชอบ
มีเป็ดด้วย
มีเป็ดด้วย
พี่ขอท้องห้องน้ำค่ะ
ครับพี่ข้าวได้ขี่ควายแล้ว พี่ข้าวขี่ควาย
มี
สนุกไหม ตัวใหญ่มีแต้มด้วยพี่ข้าวนี่ตรงหูนี่
ใช่
ตรงหูควายนี่ ควายตู้เขาเลตัวนี้
แล้วหนูจะลงยังไง ขึ้นง่ายมาก
บายบายหน่อย พี่ข้าวไปแล้วครับพี่ข้าวขี่ควายไปแล้ว พี่ข้าวมีควายเลี้ยงสองตัวแล้วครับ ควายตู้ควายตู้
มีสามตัว
นู่นอีกสองตัวอยู่นู้นเป็นห้าตัวแล้วครับ
สัตว์ต้องเยี่ยมสิ
เอาครับพี่ข้าวพี่ขวัญได้เลี้ยงควายแล้ววันนี้ นี่ครับ ได้ขึ้นขี่ควายไปเลี้ยงทุ่งนาแล้วฝนตกตกพาควายไปกินหญ้า
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากพี่ข้าวกับพี่ขวัญชอบมาเลย
ถ้ากระโดดลงนี่